สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเข้าสวนมาดูตาเล็กปลูกผักนะคะ
สวัสดีครับ
คลิปวิธีการผสมดินปรุงดินนะคะแหวนเคยลงคลิปไปเมื่อครั้งก่อนๆแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปดูก็ ถ้าอยากดูนะคะ เข้าไปย้อนคลิปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ นี่ก็จะเป็นผักสลัด อันนี้จะเป็นสลัดอะไรเนาะมันหลายอย่าง ก็จำไม่ค่อยได้นะคะ วิธีการปรุงดินนะว่าแหวนจะบอกแบบคร่าวๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ดูภาพ ก่อนจะปลูกนะคะตาเล็กก็จะขุดดินตากไว้สักประมาณยังไม่ได้ก็สักประมาณ1อาทิตย์นะคะ แล้วก็จะผสมด้วยปุ๋ยหมักนะคะ ถ้าใครมีปุ๋ยหมักก็จะใส่เป็นขี้วัวหมักนะคะ แล้วก็จะใส่เกรบถ้าดินแน่นเกินไปเราก็จะใส่เกรบผสมไปกับดินที่เราปลูกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วอากาศตอนเช้าค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ ช่วงนี้แหวนจะใช้เป็นขี้วัวดิบนะคะ จะไม่ได้ใส่เป็นขี้วัวหมักนะคะ เพราะว่าช่วงอากาศหนาวแหวนจะใส่เป็นขี้วัวดิบที่กรอบมาจากคอกเลย แต่ถ้าอากาศร้อนนะคะแหวนจะหมักขี้วัวก่อนแล้วก็ปลูกผัก ระยะห่างในการปลูกนะคะ ก็แล้วแต่ที่ว่าจะนี่เนาะแหวนก็ใช้ประมาณ1คืบแบบนี้ แบบนี้นะคะ วิธีการรดน้ำเราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ปุ๋ยที่ใส่นะคะ ถ้าเป็นสวนของแหวนนะคะ นี่แหวนพูดในกรณีสวนของแหวนที่แหวนปลูกนะคะแหวนก็จะใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนะคะแหวนเคยบอกไปทุกคลิปเนาะเวลาเราใส่ปุ๋ยสวนของเราใส่เป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ แปลงผักขนาดกล้าผักเล็กอย่างนี้นะคะ เราสามารถโรยเม็ดปุ๋ยด้านข้างแบบนี้แบบนี้ ไม่ให้โดนใบนะคะ เพราะว่าถ้าโดนใบเรารดน้ำไม่มากเกินไป หรือว่าเม็ดปุ๋ยไม่ละลายนะคะ ผักของเราก็จะเหี่ยวแล้วก็เปื่อยตายได้นะคะ แต่ถ้ารุ่นนี้เป็นผักสลัดรุ่นนี้นะคะแหวนจะไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีร่องที่จะให้ไม่มีร่องไม่มีรูที่จะให้แหย่เม็ดปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ ถ้าเราหว่านลงไปเลย ผักของเราจะเปื่อยนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำไม่ถึงหรอก เพราะว่าเมล็ดปุ๋ยมันจะเข้าไปอยู่ตามซอกตามอะไรแบบนี้เราก็มองไม่เห็นเนาะถ้าผักโตแบบนี้เราจะใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ฉีดพ่นทางใบ เราจะไม่ใช้เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ รุ่นนี้จะใช้เป็นปุ๋ยน้ำส่วนรุ่นนี้สามารถใช้เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ เป็นปุ๋ยยูเรีย ผักทางสวนของเรานะคะ เราก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ มีทั้งเพิ่งปลูกใหม่ อันนี้ตัดได้แล้วนะคะ อันนี้ยังนะคะ น่าจะปีใหม่ทันอยู่ เราก็จะปลูกสลับกันไปเรื่อยๆ ถ้าเราลงคนละอาทิตย์นะคะ ลงผักคนละอาทิตย์ ผักสังเกตดูนะคะ ผักพวกนี้จะปลูก จะเพาะเมล็ดรุ่นเดียวกัน แต่ว่าจะโตไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราจะเว้นอาทิตย์หนึ่งปลูก นี่ก็ใกล้ที่จะโตได้ตัดช่วงปีใหม่พอดี จะมีทั้งรุ่นที่ตัดได้แล้วก็กำลังโตแล้วก็กำลังปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักชี แหวนก็จะใช้เป็นของศรแดงนะคะ ต้นกำลังสวยเลย แต่ว่าหว่านหนาไปนิดนึงนะคะ ถ้าหว่านหนาขนาดนี้ต้นมันจะไม่ค่อยใหญ่ ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆอวบๆสวยๆนะคะ ก็จะหว่านให้บางกว่านี้ แต่ว่าอันนี้หนาเกินไป นี่ก็จะเป็นแปลงหอมแบ่ง ส่วนสองแปลงนี้ก็จะเป็นผักสลัดเหมือนกันนะคะ ผักสลัดสวยๆนะคะ ทางสวนของเราก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทนะคะ ไม่ว่าจะช่วงหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนจะปลูกยากหรือว่าปลูกง่าย ทางสวนของเราก็จะเน้นอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทนะคะ เราก็จะไปขายปลีกอยู่ที่ตลาดนัด ทำเป็นถุงละ20 บาท เราก็จะใส่อยู่ที่2 ขีด แต่ว่ามันก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่หรอก มันก็ต้องมีเกินบ้างแหละ2 ขีดนิดๆนะคะ20 บาท อันนี้ก็จะเป็นแปลงฝั่งของเบบี้คอร์ส ฝั่งนี้ก็ตัดได้แล้วนะคะ แหวนก็เริ่มทยอยตัดไปเรื่อยๆ